โอ้ว่าปาดเพื่อนๆดอกนี้หัวแดง หัวแดงจ้ะเพื่อนๆปาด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 เจออีกแล้วหัวแดง สองดอกเลยมีแค่สองดอกเดียวนะ ดูเลยเธอ ดูดิ อืม มาเลยบ้านแล้ว ระหว่างทางดูสิ พลาดแล้วเรา มันพลาดแล้วนะเนี่ย พลาดเลยเพื่อนๆเป็นไปได้ยังไงนี่ ฮะกำลังจะกลับนะ มาเลยจ้ะ <laughs> มีอีกไหมจ๊ะ เดี๋ยวจะน้อยใจนะไม่ได้เอากลับไปด้วยนะ ดูดิ อู้ถ้าไม่ได้เอาไปนี่เพื่อนๆด้วยเสียดายขนาดเลยนี่ไม่ใช่แค่ตรงนั้นเลยเพื่อนๆได้ไปสี่ห้าดอกแล้วไม่ได้ถ่ายก็มี นี่ดูดิเพื่อนๆเอ้ย จะกลับแล้วนะจ๊ะ นี่เธอจะกลับแล้วนะ มาเลยมาเลยว่าจะได้กินแบบไหนบ้างเนี่ยลองดูดิ อันนี้ตัด ตัดนะอันนี้ ใช้ได้อยู่เนี่ยเกือบเกือบไปแล้วนะ นั้นปิด อืม เกือบไปแล้วจ้ะแต่ใช้ได้ ขาวจั๊วเลยน่ากินเลยแหละ เราก็จะกลับแล้วล่ะ <laughs> เห็ดนี่มันอร่อยนะ เดี๋ยวกว่าจะมาอีกหลายวันเอาไปก่อนนะดอกนี้ กลับมาอีกทีก็ไม่ได้เป็นของเราแล้ว <laughs> ดอกนี้ได้อยู่นะ เอาไปแล้วกัน <laughs> ได้ได้อยู่ เนื้อแข็งอยู่ เขาหลุดแหละจ้ะเพื่อนๆนี่นี่เขาหลุดเขาหลุด ดู งามไหม งามงามแบบนี้เห็นใครหรือจะไม่เอามาจ้า มาเลยจ้ามาเลยจ้าใส่เสื้อมาลายตัวร้อนเลยจ้ะตอนนี้ เราเนี่ยเห็นไหมเขาดึง รูเขาดึงรูทิ้งไว้ นี่ดอกนี่เขาไม่เอา เอาไม่เป็นไร เราเอา ดีจ้ามาเลยมาเลยมาเลยเรา ตัดได้เพื่อน ตัดหมกไว้แถวนี้นะ เพราะเดี๋ยวมันมันไปรวมกันแล้วมันโอ้มันเลอะไปหมดเลยเพื่อนๆเนี่ยนี่มันมันจะเปื่อยนะจ๊ะ โอ้มันจะเปื่อยเพื่อนๆเลยเสียดายจังเลยเห็ด แบกกลับไปบ้านหนัก มีแดดเฉยเลย ที่แรกพยากรณ์อากาศบอกว่าไม่มีแดดนะ เราใส่เสื้อมาหลายตัวเลยสิบสององศานะ สามตัวเสื้อ ร้อนอ้าวเลยตอนนี้ ยิ่งเดินก็ยิ่งร้อนเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ๊ะ เราก็เอา ตัดขาเห็ดปนกับคลิปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ คิดว่าปีนี้อดเห็ดแล้วนะเราก็ไม่คิดว่าช่วงนี้ ดินมันร้อนเนาะ มันไม่ได้น้ำเลยช่วงซัมเมอร์ พอน้ำมา มัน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 อยากเกิดอยู่แล้วอะน้ำมามันปะทุเลยจ้ะ ใครแข็งแรงก็รอดไป ใครไม่แข็งแรงก็ หนาวไป ตัดเยอะไปหน่อยขออภัยจริงๆไง เราตัดในกล้องไม่ค่อย ไม่ฝีมือเลยครับ เนี่ยมันมันเป็นอย่างเงี้ยจ้ะ ตัดทิ้งไว้จ้ะ มันจะได้เกิดปีหน้า จะมีเวลาตัดไหมเนี่ยมันได้ยินเสียงคนมาแก เราคิดว่าเราว่าวันนี้ไม่น่ามีใครมานะ มันเขามีคนมาก่อนเราแล้วแหละ เขาดึงทิ้งให้ดูอยู่รอยตัดใหม่ๆก็หลายดอกอยู่จ้ะ ถ้าใครอยากกินก็มา มาหาก็ยังได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆ เสาร์อาทิตย์คนเยอะเราไม่ได้มาหรอกป่านี้ อืม ไอแบบนี้นี่ไม่กิน มันจะเปื่อยจ้ะ อืม อืม เหงื่อแตกเต็มลูกตาเลยตอนนี้ เพื่อนๆเหงื่อแตกเต็มลูกตาเลยอ่าเพื่อนๆดีไหมจ๊ะเนี่ย ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเขี่ยทากออกหน่อยอะไรเงี้ยใช้ได้จ้ะดอกนี้ เพื่อนเราเห็นเห็ด นอนอยู่ดอก มันดีไหมจ๊ะเธอ วันนั้นทำไมฉันไม่เห็นเธอล่ะ หืม ดีอยู่นะยังแน่นอยู่เลย เดี๋ยวเอาไปเล็มๆหน่อยแล้วกันเนาะ ทำอย่างกระโอดเลยเรา แต่เราเป็นคนเสียดายมันก็ดีอยู่นะ มาจ้ะ <laughs> แน่นนะดังปึกเลย เพื่อน เขาดีมากนะดอกเนี้ย ดีเลยแหละ หัวแดง เพื่อนๆมาลุ้นกันที่ดอกเนี่ย ลุ้นกันดิมันใช่ไหม โอ้โหมันผิดมันผิดมันไม่ใช่เพื่อน มันเห็ดน้ำมงน้ำหมากอะไร โอ้ว่าป๊าดเพื่อนๆดอกนี้หัวแดง หัวแดงจ้ะเพื่อนๆมาจากเห็ดผึ้งหัวแดง โอ้โหแน่นปั๊บเลยเพื่อนเอ้ย แน่นมากเลย ฮึม สองดอกเลยจ้ะ มันๆเลยจ้ะเพื่อนๆเห็ดผึ้งหัวแดง กล้องนี้รู้สึกไม่ค่อยสว่างเพื่อนปาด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 เจออีกแล้วหัวแดง นี่อีกดอกหนึ่ง ทุกคน สองดอกเลย ได้มีแค่สองดอกเดียวนะ ดูเลยเธอ งามเงือดเลยจ้า มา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  ค่อยๆค่อยๆเอาออกมาทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ โอ้ย เดี๋ยวนะจ๊ะเพื่อนๆนะ <laughs> เราก็อยากให้เพื่อนๆเห็น มันมีรากไง ก็ไม่เอามา แต่มันขึ้นอีกไหมจ๊ะ นี่เพื่อนๆเห็นปะ มาเลยนะ นะ มาจ้ะอีกดอก จ้ะอีกดอกนึงเพื่อนๆลงสายตาเขานี่แหละอันเนี้ย อันนี้น่าจะ โดนไปเยอะนะ โดนไปเยอะอยู่ดอกนี้ <laughs> ใช้ได้อยู่นะ นี่ ใช้ได้อยู่จ้ะ มีแค่นี้นี่จ้ะ ดูดิ อืม หมาเลย เราเห็นนะเมื่อกี้นี้เพื่อนๆเดี๋ยวนะเราเห็นเห็ด นี่จ้ะ แล้วมันจะเหยียบหรือเปล่า <laughs> ตรงนี้มีแสงพอดีเลย นี่มันผอมนะ ตัวรีบเลยแต่ก็กินได้เนื้อยังแข็งอยู่เลย ปาดเลยเพื่อนๆเห็ดดอกนี้ หืม ทำไมนอนอย่างนี้ล่ะ ไปไปไป <laughs> ถ้าทางดอกใหญ่มากเลย <laughs> อู้ ใหญ่อะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเล็มเอานะ เนี่ยเดี๋ยวเล็มเอาจ้ะเพื่อนๆนี่ดอก นี่เก็บเลยเก็บเลยเรา นี่จ้ะ หัวแดง เห็ดผึ้งหัวแดงยังมีหลงเหลืออยู่ นี่จ้ะวันนี้ได้เท่านี้ <laughs> ก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้เพราะว่าเขาก็หลุดหลุดสายตาอยู่จ้ะ สวยจังเลยนี่เพื่อนๆ ก็มีหลายคนบอกว่ามันกินได้นะ เนี่ย สวยจ้ะสวยเพื่อน ไม่ได้เจอง่ายๆนะนี่ เนี่ยนะ นี่ กอก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ กรุบอร่อยเลยจ้ะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะเราก็ตัด ตรงนี้ออกเนาะ ต้องไปล้างน้ำจ้ะเพื่อนๆเพราะมีขี้ดิน นี่แมงยังไม่ค่อยมาอยู่นะ เพื่อนๆเอ้ย อย่างงามเลยจ้ะ อย่างงามเลยเพื่อนๆงามงามเห็ดกระหล่ำของเราห้าดาวนะจ๊ะ หากินยากมากเลยจ้ะเขตที่เราอยู่นะ เพื่อนๆโอ้ไฟก็ยิบระยับเลยเรา เดี๋ยวนะ <laughs> ไฟระยิบระยับเลยแม่จ๋า งานหนักที่บ้านเนี่ยนี่ตัดขามาแล้วนะเดี๋ยวล้างเคลียร์ขี้ดินออกจ้ะแล้วก็แซะอีกหน่อยนึง บรรยากาศดีมากๆเลยอยากไปหาเห็ด ตอนนี้ขอเข้าไปดูก่อนนะจ๊ะ ว่ามันจะมีเห็ดไหมนะทุกคนนี่ โอ้สวยจริงๆเลยเพื่อนเหลืองหมดเลย ดูท้องฟ้าดิ ใช่ไหม